2 ปีกว่า สุขภาพแข็งแรงพี่รัฐลืมไปเลยว่า เราป่วยอ่ะตอนนี้พี่รัฐออกกำลังกายเช้าเย็น นะคะดื่มมอคคาโน่แล้วออกกำลังกาย ดื่มเครื่องดื่มออกกำลังกายแข็งแรงมาก โดยที่ไม่ต้องกลับไปกินยาเหมือนเดิม นี่คือ เขาเรียกว่าผลลัพธ์จากที่เราดูแลตัวเองนะคะ แล้วพี่รัฐตรวจซ้ำสองนะทุกคนไม่เป็น แต่ป้าเขาไม่สบายอ่ะป้าเขาไม่เชื่อไงคะคือเขาไม่เชื่อว่าเราสิ่งที่เราบอกเขาอ่ะมันไม่ใช่ นะเขาก็หลงประเด็นไปแบบอย่างอื่นไป นะผลสุดท้ายเขาป่วยแล้วก็ต้องชงเนี่ยให้เขาดื่มทุกคนเชื่อไหมพี่รัฐดื่มให้ชงให้เขาดื่มทุกวันเลยช่วงที่เขาป่วยนะเขาฟื้นไข้เร็วมากเขาเป็นไข้วันแรกวันเดียวที่ปวดแบบหัวเขาบอกแทบจะระเบิดเลยนะเขาแบบ ปวดแบบหูแบบเขาต้องร้องขอชีวิตอ่ะทุกคนเชื่อไหมตอนนั้นยังไม่ได้ไปหาหมอนะ จ้าผลลัพธ์จากการดื่มแบรนด์แม่มด เขายังไม่ได้ไปหาหมอเขาเรียกพี่รัฐเขาบอกว่าช่วยเขาหน่อยได้ไหมบอกว่าป้าจะให้รัฐช่วยแบบไหนอ่ะป้ารัฐไม่รู้จะช่วยยังไงนะบอกเช็ดตัวให้หน่อยบอกรัฐเข้าไปไม่ได้เพราะว่าหลานรัฐอยู่ตรงนี้ แล้วก็เอากระมังใส่น้ำเย็นแล้วก็ ดันเข้าไปในห้องเขาเปิดห้องแล้วก็ดันเข้าไปใส่ถุงมืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกป้าเช็ดตัวเองนะ ใช่ค่ะรายแรกของพี่รัฐนะคะใช่ค่ะรายแรกค่ะ แล้วก็ให้ป้าเช็ดตัวเองนะบอกเขาปวดหัวแล้วเขาลุกขึ้นมานั่งสักพักหนึ่งลูกสาวขับรถพาไปหาหมอ โหทุลักทุเลมากทุกคนแต่พี่รัฐรอดนะอย่างพี่รัฐตอนนี้ทุกคนที่อยู่ในฟังในไลน์นี้ของพี่รัฐนะ ว่าพี่รัฐอยู่ต่างประเทศนะคะ ค่ารักษาพยาบาลก็ค่อนข้างแพงมาก นะคะถึงว่าเราหาหมอเราไม่ต้องเสียค่ารักษาหมอแต่เราซื้อยามากินเองอะ แล้วเราป่วยขนาดนี้เขาก็ไม่ได้แอดมิดให้เรานะเขาให้เราไปซื้อยามากินเองอะนี่คือการอยู่ต่างประเทศเพราะฉะนั้นเราทำยังไงที่เราจะให้สุขภาพเราดี ทำแบบไหนที่ทำให้เรารอดจากเราอยู่ต่างประเทศที่เราจะต้องช่วยเหลือตัวเองดูแลตัวเองแต่พี่รัฐโชคดีที่พี่รัฐได้เจอแบรนด์แม่มดออนไลน์ นะพี่รัฐพอพี่รัฐได้ผลลัพธ์พี่รัฐก็ส่งต่อผู้คนนะที่อยู่ในเมืองโตรอนโตประเทศแคนาดา นะทุกคนกลับมาซื้อซ้ำดื่มแล้วกลับมาซื้อซ้ำเขาชอบนะคะ จ้าน้องเจี๊ยบพี่เข้าไปดูไลฟ์ของน้องเจี๊ยบไลฟ์แรกใช่ค่ะ แล้วก็ลูกค้าก็กลับมาซื้อซ้ำตอนนี้พี่รัฐก็มีลูกค้าตลอดนะลูกค้าก็มาทำธุรกิจและลูกค้าที่เมืองไทยนี่คือการทำออนไลน์ของแม่มดออนไลน์กรุ๊ปนะสินค้าตอบโจทย์สุขภาพจริงๆแล้วก็ผลลัพธ์มันเกิดและรีวิวมากมายนะทุกคนเราไม่ได้ไปจ้างดาราจ้างใครมารีวิวคือเราเอาตัวเราเองนะเป็น รีวิวเพราะว่าเราทำเป็นธุรกิจเนี้ยคือธุรกิจของเราเอง นะคะเราไม่ต้องไปเสียเงินจ้างใครเรานะรีวิวตัวเราเองเอาตัวเรานี่แหละที่ได้ผลลัพธ์แล้วเอามาบอกเอามาส่งต่อแบบนี้อย่างพี่รัฐอย่างนี้นะคะ